ไล่กวางไล่กวางไล่กวางนะ ไล่กวาง ไล่กวาง
อุ้ยสวยสวย
ข้างในยังมีนะ ไล่กวางไล่กวาง แล้วตัวนี้ไม่ถ่ายแล้วได้ไป10แล้ว
อ๋อได้เยอะเลยครับ
อ๋อไม่หรอกแกล้งน้องเขาเล่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อ ตูดไม่นับนี่
ตูดไม่นับแม่งมีแต่ตูด <laughs> ทุเรศจังเลยหัวไม่เจอ
<laughs> ไปอีกตัวแล้ว
โห ถ้าคนไม่เยอะน่ะไปตรงนู้นหรอก